สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวาดรูปบนจอมือถือนะคะ ในแอป Kinemaster นะคะ วาดรูปในแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราเลือกมานะคะ จะเอาไปสมมติว่าจะเอาไปใส่ ไอ จี เนาะให้เลือกหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราจะเอาไปใส่ YouTube นะคะ เราก็เลือก สิบหกต่อเก้า เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือก background นะคะ background วันนี้เราจะเลือกเป็นสีขาวแล้วกันนะคะ เพราะว่าสมมติว่ามันเป็นกระดาษคนอื่นจะเลือกสีอะไรก็ได้นะคะ เสร็จกดเครื่องหมายถูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ลากเขามานะคะ ลากเขามาเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการนะคะ แอปนี้ก็จะลากได้ถึง สามสิบ วิอ่าสามสิบ นาทีเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราจะวาดรูปยังไงหลายๆคนจะงงใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ layer นะคะ ไปที่ handwriting นะคะ อันนี้เลย เรามาดูกัน อันนี้เป็นขอบเส้นนะคะ ขอบเส้นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีเส้นซิกแซกต่างๆ มีลายปากกา มีแบบเป็นวงกลม มีเป็นสี่เหลี่ยมแบบทึบนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ สี่เหลี่ยมแบบทึบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราก็ลบออก แล้วก็เรามาดู ถ้าเราวาด เราอยากเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู เราก็กดแบบทึบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ และก็อยากเปลี่ยนสีอื่นบ้าง อย่างเช่นสีดำนะคะ สีขาวกับสีดำเข้ากันได้ด้วยดีนะคะ เราก็วาด เดี๋ยวลองให้ดู เราก็ลองเป็นวงกลมบ้างนะคะ เราก็เปลี่ยนสีอยากได้สีอื่นที่สดใสชมพูบ้างอะไรบ้างนะคะ เราก็นี่นะคะ เราขยายให้เขาใหญ่ได้นะคะ ก็ทำแบบนี้ไป เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกนะคะ เราก็ไปอีก อันนี้คือการ handwriting มีหลายแบบมากนะคะ เราลองกดเป็น painting ดูนะคะ ลองเอาสีเขียวนะคะ ลองเขียนแบบนี้นะคะ เป็นลายต่างๆ ซึ่งทำได้ง่ายมากๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดถูกนะคะ แล้วก็ไป เราก็ลองทำไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้คือสิ่งที่ทุกคน อันนี้เป็นดินสอปลายก็จะแหลมนิดนึง เราก็จะใช้สีดำนะคะ เราก็กดเลือกสีดำมาแล้วมันก็จะขึ้นตรงกลมๆตรงนี้นะคะ ว่าเราเลือกสีอะไรไว้นั่นเอง เราจะมาเขียนนะคะ สมมติว่าเราอยากจะเขียน แบบลายเส้นหรือว่าอะไรที่ทุกคนอยากจะเขียนนะคะ หรือเขียนลายบนภาพอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะลบทำยังไงก็กดมันจะขึ้นสี่เหลี่ยมมุม รูปประแบบนี้นะคะ เราก็กดที่ถังขยะก็ลบนะคะ เขียนที่เป็นเส้นวาดแบบไหนเราก็สามารถที่จะเลือกสี เลือกสีชมพูแล้วก็แบบนี้นะคะ อันนี้เป็น แบบ เส้นซิกแซกอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นเส้นไม่ทึบนะคะ ทำเป็นขอบ แล้วก็ทำออกมาเป็นขอบใหญ่แบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ชอบมันใหญ่เยอะเกินไปนะคะ เราทำยังไง เราลบไปเลยมันก็จะไปทั้งหมด แต่ถ้าเราแบบเออลองอยากวาดใหม่นะคะ แต่ไม่อยากให้ลบทั้งหมดนะคะ ทำยังไงดี เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เราก็วาดนะคะ เสร็จแล้วมาเพิ่มตรง อันนี้ไซส์ขนาดใหญ่เล็กแค่ไหนเราก็มาปรับตรงนี้นะคะ อยากได้เล็กอยากได้ใหญ่นะคะ แบบเป็น pen point ที่เป็นปลายปากกาเนาะ ถ้าเราอยากได้ใหญ่สมมติเราอยากวาดรูปดอกไม้ที่มันใหญ่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่า ให้มันดูแบบ แล้วเราก็เปลี่ยนสีอยากได้ ด้านในสีเขียวอะไรเงี้ย แล้วก็วาดสีเขียว นะคะ ง่ายมากๆ ก้านดอกไม้ก็อยากเน้นอยากได้สีน้ำตาลอะไรอย่างนี้ก็เลือกสีนะคะ สีก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งก็จะ ง่ายมากๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปต่อ สมมุติว่าเรา อยากจะลบตรงสีเขียว เราไม่อยากจะ อันนี้คือกดลบมันก็จะลบไปหมดเลยนะคะ เป็นยังลบนะคะ แล้วอันนี้ลบทั้งหมดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ กดแบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนสี เราอยากได้สีแดงบ้าง มันจะได้ดูชัดๆ ปลายแบบไม่ต้องหนามากนะคะ เราก็เลือกปลายตรงนี้ให้เขาเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มาวาดกันเลยนะคะ ว่าเราอยากวาดอะไร เขียนอะไรก็ได้นะคะ ก็จะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ซึ่ง ทุกคนสามารถที่จะทำได้นะคะ วาดรูปลงในแอป ที่นี้เราอยากวาดรูปบน บนวิดีโอของเรา เราต้องทำยังไง เราต้อง เพิ่มมีเดียขึ้นมานะคะ แต่สีขาวเขาเป็น layer ด้านแรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้อง add layer นะคะ add media นะคะ เสร็จแล้วเราก็ add ตรงนี้นะคะ ที่เรา capture ไว้ โอเค ดึงรูปมานะคะ แล้วก็ สมมติอันนี้ ก็ เลื่อนมาตรงนี้ให้เล็กนิดนึงนะคะ แล้วก็เดินด้านบน เสร็จแล้วเราจะเขียนว่าอะไรดี ทุกครั้งถ้าเราอยากจะกดบันทึกนะคะ ให้กดเครื่องหมายถูกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวภาพมันจะไม่บันทึกให้เรานั่นเองนะคะ ด้านบนเป็นแท็กคือตัวหนังสือเราพิมพ์ใส่ได้เลยนะคะ แต่มีวิดีโอที่บอกว่าใส่ข้อความแท็กยังไงนะคะ ใส่ข้อความใต้วิดีโอใต้รูปภาพยังไง ทีนี้เรามาเขียนกันบ้างนะคะ อันนี้เราจะเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ เชอรี่ อะไรอย่างนี้ อัพ ก็กดกลับตรงนี้นะคะ มันจะแบบ revert ไปให้เรานั่นเอง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือการเขียนรูปภาพ แต่ถ้าสมมติเราอยากจะลบแบบทีละตัวนะคะ ก็จะกดตรงนี้ แล้วก็ลบ ไล่ไล่ไล่ลบมาออกไปนะคะ โอเค อันนี้คือลบทั้งหมด อันนี้คือลบทีละตัว มาเขียนใหม่นะคะ ก็ลองเขียนนะคะ ก็จะประมาณนี้โอเค แบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย เห็นไหมคะ หลังจากนั้นก็กดบันทึกนะคะ เขียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะเขียนอะไรต่อก็เขียนได้นะคะ เขียนข้อความตัวใหญ่มาก โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนสีได้ กดบันทึกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีใหม่ ไปที่ layer นะคะ เลือก handwriting เปลี่ยนสีนะคะ อันนี้ก็คือเรียนตัดต่อ เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ง่ายมากๆนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ลองทำดูมันเป็นอะไรที่ช่วงโมเมนต์ที่เราอยากจะเอามาสมมติว่าเราอยากจะเพิ่ม layer เป็นอย่างอื่นนะคะ อ่า ลองเพิ่ม layer ออกมานะคะ เอาอันนี้มาใส่นะคะ แล้วก็เราก็ใส่ข้อความนะคะ ด้วยการเขียนด้วยมือนะคะ handwriting นั่นเอง เนี้ยเราก็จะเลือกเป็นสีชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็บอกว่า dating ออนไลน์นะคะ ก็จะประมาณนี้ ลากออก ลากมาให้ยาวกว่าเดิม เสร็จแล้วก็เพิ่มคำว่าออนไลน์เข้าไปนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ ถ้าจะลบเขียนออ่างใหม่ <laughs> ก็ลบออกนะคะ แล้วก็ เพิ่มออ่างอีกหนึ่งตัว ก็จะประมาณนี้ ซึ่งทุกคนก็สามารถที่จะทำได้แบบง่ายๆ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูกันนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไง ก่อนอื่นนะคะ กดถูกก่อน นะคะ กดบันทึกไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ ลองกลับมาเล่นกันนะคะ ตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราทำแล้วนะคะ ก็จะ play นะคะ กด play ไปนะคะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนสิ่งที่เราเขียนไว้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนสามารถที่จะทำตามได้นะคะ ง่ายมากๆนะคะ อันนี้ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ได้ยากเลย บางครั้งมันเป็นอะไรที่ น่าเล่นมากๆนะคะ ได้มีความรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อนั่นเองนะคะ ถ้าเรามีลูกเล่นแบบนี้ โอเค เรามาดูกันแล้วมันมีลูกเล่นอย่างอื่นที่เราสามารถที่จะทำเพิ่มได้ หลายคนยังไม่รู้ คือ นะคะ ก็ลองดู draw by stroke เห็นไหมคะ เขาก็จะทำได้หลายแบบ อันนี้ draw แบบ in order นะคะ แล้วก็เพิ่มความยาวความเร็วได้ด้วยนะคะ ก็จะง่ายมากๆนะคะ fade ค่อยๆเข้ามานะคะ pop เป็นการ แอนิเมชันอย่างหนึ่ง สไลด์เข้ามา คล้ายๆกับตัวเวลาที่เราพิมพ์นะคะ แต่ว่านี้เป็นตัวที่เราเขียนออกมา ลายมือมันก็จะต่างกันนะคะ ก็สไลด์นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ เสร็จ อันนี้เรากดถูกเราพอใจแล้วนะคะ ตอนที่เขาเข้ามาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปทำเลือกจิ้มไปให้เขาขึ้นขอบเหลืองนะคะ ตัวที่เราจะเปลี่ยนแล้วช่วงระหว่าง แอนิเมชันที่เล่นอยู่ตรงหน้าจอเราอยากให้เขา blink หรือเปล่านะคะ หรืออยากให้เขา flick นะคะ ถ้า flick แบบนี้ก็จะเห็นชัด นะคะ สมมติว่าเราอยากให้เขา flick เนาะ เราก็กดแบบนี้ แล้วขาออกทำยังไงนะคะ ตอนที่ outro ออกมานะคะ ให้กดอีกทีสีเหลืองนะคะ หลังจากนั้นให้จิ้มตรงนี้นะคะ การที่เขาออกจะให้เขา แบบ ลบออกไปทีละตัว หรือว่าลบแบบ ไม่ได้ in order ไม่ได้ทีละตัว แล้วก็ fade ออกอะไรอย่างนี้นะคะ สไลด์ไปทางข้างฝา สไลด์ไปทางด้านซ้ายนะคะ หรือว่าสไลด์ไปด้านบน สไลด์ไปด้านล่าง หรือว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เรามาเล่นอันนี้กัน นะคะ ทุกข้อความที่เราเขียนที่เป็นสีส้มๆนะคะ เราสามารถที่จะเติมความเป็น เขาเรียกอะไร ความพิเศษเข้าไปได้เนาะ อย่างเช่นเดี๋ยวเราเริ่มเล่นจากตรงนี้เลย เพราะว่าทุกข้อความเราสามารถที่จะเพิ่มลูกเล่นให้เขาดูน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ บางครั้งการตัดต่อมันใช้เวลานาน เพราะเรามัวแต่อยากใส่โน้นใส่อันนี้อะไรแบบนี้เนาะ โอเค นะคะ นี่ ก็หายไป อันนี้ก็เช่นเดียวกัน สมมติเราคลิกที่ dating เราอยากให้เขา drop นะคะ อยากให้เขาแบบ pop หรือว่า drop นี่คือ drop เห็นไหมคะ คือการ drop แบบง่ายๆนะคะ ใช้เวลานานนิดนึงสักสองวินาทีในการ drop นะคะ หลังจากนั้นเราอยากให้เขา slide down เพื่อที่จะ fade ออกไปนะคะ เราก็กดตรงนี้ slide down นะคะ ก็ออกแบบ slide down ก็จะ เลือก slide down แล้วเขาก็หายไปนะคะ โอเค กดไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะ slide down แบบออนไลน์ก็เช่นเดียวกันนะคะ อยากให้เขาเริ่มจากการ สไลด์เข้ามาหรือว่า draw in order แบบช้าๆนะคะ สักสองวิ นะคะ แล้วก็ ให้เขาสไลด์ไปด้านขวาดีไหมคะ โอเค เราอยากให้เขาสไลด์ออกทางด้านขวานะคะ เราก็ slide right แบบนี้นะคะ โอเค ง่ายมากๆเลย แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือการวาดรูปบน วิดีโอนะคะ วาดรูปหรือว่าเขียนตัวหนังสือแบบ handwriting ง่ายๆนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจในการทำการวาดรูปในแอปพลิเคชันนี้นะคะ ง่ายมากเลย วันนี้ต้อง ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ